ทำไมกูต้องได้ยิงสองทางพร้อมกันอีกแล้ววะ104เอ้ยเลยนะ สวย
You're not.
One enemy remaining.
พอมันก็ไม่รู้เป็นหีแต่อะไรพลิกเลยเข้ามัน
บอกใครวะ
พี่ท็อปเนี่ย
กูก็คุย
เรียบร้อย เรียบร้อย
มึงบังอาจเอาคลาสสิกมายิงกู
Spike plant.
เฮ้ย
แม่นมัน แม่นแม่น
I've got your trail.
One enemy remaining.
สวย อยู่นี่อยู่นี่ไอ้เหี้ย
สามนัด
โอ้สกายช่ำอยู่นั่นนะ
ไอ้เหี้ย โดนยิงหัวไอ้ดอกทอง
เฮ้ย
Last player standing.
พี่บินทำอะไรอ่ะ
อะไรคุณไปไหนอ่ะ
เอ้าพี่บินทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
อุ้ย
แตกแน่เลยดูจากทรง
เจ็ดดิ้ง
มึงก็ดิ้งเหมือนกันอะ
ไม่วอลเลย
ไม่ได้ซื้อฮิวมา
นี่ลิง
I hear you.
Spike down A.
ทำไมกล้องมันสูงจังวะ
เฮ้ย What the fuck ข้างบนตัวซีทีตัว
ไหนทีทีมึงวะ
ไม่รู้พี่แพดโดนอะเข้าซ้ายแล้ว อยู่ข้างบนนะพี่มินบอมอะข้างบนนะข้างบน
ตรงเนี้ย
เอาสิเอาอันตีดิแค่อยู่
Last player standing.
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละ
One enemy remaining.
ใจมึงกล้าอย่างวะไอสัตว์แอบไปนะน้องชายพี่อยู่มุมอร่อยพี่อยู่ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนมุมดีกว่าก็เล่นมุมตอนมีปืนเฮ้ยเข้ามาแล้วเหรอ รีบจังอ่ะ โอ้โห
พีคมาเอาหัวกูเลยเสก87โลมาก
โอ้ยเหี้ย
เอาเสกก่อนได้ไหม
ทีดีซีเจ็ด เอ้ยสเปรย์โดนกูหมดเลย
Healer down.
โอ้โหเฮียพี่มินเข้ามาแล้ว
เจ็ดแดไปแล้วเจ็ดแดไปแล้ว
พี่มินบนหัวพี่อ่ะ
Enemy down.